สบายดีจ้าทุกคน หลังเลิกงานมื้อนี้ก็มาถ่ารถเมล์คือเก่าจ้า สิไปตลาดอีกแล้ว บ่ไปแมคโครก็ไปตลาดเนาะ แต่ละมื้อก็คือสองอย่างนี่แหละ บ่เอาอย่างใดก็อย่างหนึ่ง มื้อนี้บ่ฮู้สิกินหยังเนาะจ้า ก็เลยพากันซื้อปลาเผาไปกินเลยซะ เป็นสีเมื่อยๆ เฮ็ดกินแหน่จักหน่อยเนาะ ซื้อปลาเผาแล้วแล้วก็สิมาซื้อผักเพิ่มเนาะทุกคน เพราะว่าผักที่แถมในปลาเผาอะมันบ่หลาย เพิ่นแถมให้ชุดเดียวหน่อยหนึ่งเนาะ พอดีมาเห็นหมากแข้งก็เป็นตาอยากลาบเทาเนาะทุกคน แม่นไผเคยกินแหน่ลาบเทาหรือว่าซั่วเทานั่นแหละ บ่ได้กินมา 3 ปีแล้ว อยากแฮงตอนนี้ <laughs> ก็สิซื้อขนมจีนไปพร้อมเนาะจ้า
สบายดีจ้า
สบายดีจ้ามากินปลาเผา
มา กินปลาเผา มายั่วๆจ้า
มื้อนี้บ่ได้
ตัวใหญ่แฮงทุกคน
เปิดเลยเด้อ
นี่ ผักกับก็คือกรอบๆ
เปิดเลยเด้อจ้า
เนื้อขาวสวยมาก แซ่บๆทุกคน
ตัวนี้คือ 130 บาทจ้า มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกินเองเนาะ ซื้อมาเลย <laughs> เมื่อย
อันนี้ท่านดำ อันนี้คือดำแท้
ขนมจีนเหนียวนุ่มมาก มื้อนี้บ่ได้เป็นแม่ครัวจ้า
มาทุกคน จวดๆกันเลยจ้า
ผักอ่อนๆเนาะ
นี่กรอบๆ น้ำจิ้มก็จะมีสองรสชาติจ้า อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด
อันนั้นดิบ่จัก <laughs> น้ำจิ้มถั่วดิน เนื้อแน่นๆ ใส่ขนมจีนเลยจ้า กินแบบใดเด้บัดนี้
เออ เอาไหม ลืมขนมจีน
น้ำจิ้มไปเลยเนาะ
เส้น ขนมจีน แล้วก็ปลาจ้า
มากินนำกันเลยจ้า คำใหญ่ๆเลย
ว้าคำใหญ่แห่งทุกคนมาจวดๆ
แจ่วหวาน เขาเอิ้นว่าพันปลาเนาะ
แมน
โอ้โห
อุ๊ย
กระเด็นจิ้วเลย
คำใหญ่ๆ อู้ นี่ ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดทุกคน ราดลงไปเลย มา
นี่แจ่วถั่วดินเนาะ คือแจ่วหวานนั่นแหละ ใหญ่มาก มากินนำกันเด้อจ้า
คำใหญ่แฮง
ปลาเผาก็คือเพิ่นลดราคาเนาะจ้า เพราะว่ากำลังสิปิดร้าน
ไปก่อนสิปิดห้านดึกแล้ว
ปกติอะตัวละ 160 บาท แต่ว่าอันนี้ 130
มาจ้า
มาลองซีฟู้ด ราดเลยจ้า ปลาสีขาว แข็ง ฮ้อน แซ่บๆ ราดเลยจ้า
ราดซีฟู้ด
อันนี้สิราดแจ่วหวานเนาะ มา
แป๊บนึง หนึ่ง สอง สาม
เสีย
เอาไหม หนึ่ง สอง แซ่บจ้า
แซ่บๆ นำกันจ้า ใส่เลย ใบใหญ่แฮง หักครึ่งก่อนเนาะ
ผักก็คือแบบใหม่ๆ กรอบๆ เลยจ้ะ
แต่ว่ามันบ่อยากแห้งปานใดเนาะปลา เพราะว่ามันโตใหญ่พร้อมแหละ เนื้อมันเลยหลาย แซ่บๆ อุ้ย
ใส่ค่ะ
อยากคืออันนี้เหรอ อิหยังวะ ห่อเมี่ยง
ใบใหญ่ๆ แบบนี้เลย มาเป็นใบใหญ่ๆ เลยจ้า
กินผักจัง ขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย